สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ MG My Store สาขาลำลูกกาค่ะ วันนี้จะเจอกับน้องยุ้ยอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ยุ้ยก็จะมีเจ้าตัวกระบะ MG Extender Giant Cab ของเรานะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าของน้องยุ้ยเองนะกำลังจะส่งมอบนะคะ ก็จะพาคุณลูกค้านะคะมารับชมการแต่งรถเจ้ากระบะแคปของเรานะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะคะ ยังไง MG กระบะนะคะ ก็ยังราคาพิเศษเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อนค่ะว่า ยุ้ยแต่งรถให้ลูกค้าสวยแค่ไหนค่ะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ คันนี้นะคะมากับราคาใหม่พิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับเจ้าชุดแต่ง S Sporty แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังจะเป็นการติดกระจังหน้าสีดำขีดแดงแบบนี้นะคะ แล้วรับกับตัวนี้เลยค่ะ สเกิร์ตหน้านะคะที่มีเส้นสายเป็นดำแดงนะคะ รับกับสีรถนะ แล้วตัวนี้เลยตรงท้ายของเขาเนี่ยมันเป็นทองแดงเพิ่มความเท่นะคะดุดันให้ตัวหน้ารถกระบะของเราเนี่ยดูเท่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เรามาดูด้านข้างรถของเรานะคะ ตัวนี้นะคะยูก็ติดฝาที่ครอบกระจกนะคะดำเงาขีดแดงแบบนี้นะคะ รับกับตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นซุ้มล้อแบบบาง ตัวนี้บางแค่ สี่ นิ้วเท่านั้นนะคะ เป็นตัวสเกิร์ตนะคะ เข้ากับตัวชุดแต่งของเรานะคะ นี่เลยอย่างเท่อะ ยังไม่จบเท่านั้นค่ะ นอกจากชุดแต่งทั้งหมดนี้นะคะ น้องยุ้ยยังพามาชมตัวนี้เลย เจ้าตัว S Sporty นะคะ เราจะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ท้ายแบบนี้นะคะ พอมาดูรถกว้างๆนะคะ จะบอกเลยว่ารถเท่มากๆ แต่งแค่นี้ก็คือครบแล้วนะคะ อืม นี่ค่ะด้านท้ายของเจ้ากระบะแคปของเรานะคะกว้างและบรรทุกของได้มากกว่า สาม ตันเลยนะคะ ตัวนี้ยุ้ยก็ยังแถมเจ้านี่เลยค่ะ เขาเรียกว่ากระบะ liner นะคะ ซึ่งเป็นของ MG มีโลโก้ตรงกลางแบบนี้เพิ่มความเท่อย่างนี้เลยนะคะ บรรทุกของยังไงนะคะ ก็ไม่ขีดข่วนโดนกระบะแน่นอน ยังไม่จบค่ะ รุ่นท็อปของเราทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ กับโลโก้ MG Extender และเจ้าคันนี้นะคะ มีระบบ iSmart ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ เจ้า MG กระบะ Extender ของเราคันนี้นะคะ เป็นรุ่นแคปเกียร์ธรรมดาตัวท็อปนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ถึง สองพัน เทอร์โบนะคะ และเกียร์อัตโนมัตินะคะ ก็คือเกียร์ manual เนี่ย หก speed นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะที่ยุ้ยกำลังจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าอยู่ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และเรานะคะเหลือรถจำนวนจำกัดแล้วด้วยนะคะ สีนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบสีบรอนซ์นะคะ รีบเลยนะคะ เพราะรถใกล้จะหมดแล้วนะคะ ส่วนสีขาวสีดำสีเทาก็ยังพอจัดสรรและก็หารถให้กับคุณลูกค้าอีกได้นะคะ ค่ะยุ้ยขอย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะคะ กับเจ้ากระบะแคปของเราคันนี้นะคะ มากับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะพิเศษมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกรถเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทนะคะ หรือจ่ายจบเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้แต่งออฟโรดแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาเจ้ากระบะนะคะ ที่จะใช้สั่งงานนะคะ บรรทุกของนะคะ สามารถทัก inbox มาหาน้องยุ้ยได้นะคะ ช้าหมดอีกนะคะ เหมือนกับเจ้าตัวสี่ประตูนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็รอนะคะ ลูกค้ามารับรถนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัวรถนะคะ เจ้ากระบะแคป Extender ของยุ้ยนะคะ ที่พาชมมาแล้วนะคะ ทั้งคลิปนะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ยุ้ยจะพาไปชมการแต่งรถแบบไหนนะคะ แล้วก็รุ่นไหนเนี่ยฝากกดไลค์กดกำลังใจให้น้องยุ้ยด้วย กดไลค์กด subscribe กดติดตามนะคะ ว่าคันต่อไปของ MG เนี่ยยุ้ยจะพาไปชมรุ่นอะไรคะสำหรับวันนี้ยุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then.